ชาติของเรารักษาเอกราชอธิปไตยมาได้จนถึงทุกวันนี้ด้วยความสามัคคี คนไทยเราแต่ละคนรู้จักประโยชน์ส่วนรวมของชาติ รู้จักปฏิบัติหน้าที่ให้สอดคล้องและเกื้อกูลกัน ผลการปฏิบัติของเรานั้นจึงเกิดเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ซึ่งสามารถกำจัดและป้องกันภัยต่างๆมิให้ทำอันตรายแก่เราได้ แม้จะมีศัตรูคิดร้ายบุกรุกคุกคามอย่างหนักหนาเพียงใด เราก็ยังไม่เพลี่ยงพล้ำ ขอให้ทุกคนสำนึกตระหนักว่าความสมัครสมานสามัคคีของเรานั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่จะต้องรักษาไว้ให้ยั่งยืนอยู่ตลอดไป หากเรามีความประมาท เราแตกสามัคคีกันเมื่อใด เราก็จะเป็นอันตรายย่อยยับลงเมื่อนั้น ไม่มีใครอื่นที่ไหนจะช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
อำเภอป่าโมกและอบต.โผงเพงตั้งเต็นท์เตรียมความพร้อมอพยพประชาชนหลังชลประทานแจ้งจะปล่อยน้ำ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ชาวบ้านโผงเพงแห่นำเรือที่มีซ่อมแซมเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วม ชาวบ้านเลี้ยงวัวพันธุ์หวั่นน้ำพังเตรียมขนย้ายหญ้าที่ใช้เป็นอาหารเริ่มขาดแคลน ติดตามทุกประเด็นข่าวได้ในข่าวภาคค่ำท้องถิ่น ACTV News อ่างทอง สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันกับผมอนันต์เอี้ยวสุวรรณ อำเภอป่าโมกและอบต.โผงเพงตั้งเต็นท์เตรียมอพยพประชาชน หลังชลประทานแจ้งจะปล่อยน้ำ 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที ทางอำเภอป่าโมกและอบต.โผงเพงร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารและอาสามูลนิธิปอเต็กตึงเร่งจัดเตรียมกางเต็นท์ที่ทางอบต.ได้ร้องขอจากสำนักงานปภ.จังหวัดอ่างทองจำนวน 17 เต็นท์ตั้งบนไหล่ทางถนนโผงเพงบางบานบริเวณหมู่ที่ 3 ตำบลโผงเพงเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมอพยพพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนหลังชลประทานแจ้งเตือนจะมีการปล่อยน้ำเพิ่มขึ้นถึง 2,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีถ้าปริมาณน้ำสูงขึ้นอีก 40-50 เซนติเมตรจะมีบ้านเรือนบางส่วนที่ได้รับความเดือดร้อนไม่สามารถพักอาศัยอยู่ได้นายสมศักดิ์เชื้อม่วงอายุ 80 ปีอยู่บ้านเลขที่ 17/3 หมู่ที่ 3 ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกหนึ่งในชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนได้ขนย้ายไก่ไข่ที่เลี้ยงไว้จำนวน 70 ตัวหนีขึ้นบนไหล่ถนนและจะทำการย้ายขึ้นมาพักอาศัยในเย็นนี้ส่วนระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาที่สถานีชลมาศ C7A หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองล่าสุดเวลา 13 นาฬิกาน้ำไหลผ่าน 1,917 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำอยู่ที่ 7 เมตร 36 เซนติเมตรจากระดับตลิ่ง 9 เมตร 32 เซนติเมตร
สองล้านเลี้ยงกี่ตัวครับลุง
ชาวบ้านตำบลโผงเพงแห่นำเรือที่มีออกมาซ่อมแซมเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำท่วม หลังจากชาวบ้านตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองทราบข่าวว่าเขื่อนเจ้าพระยาจะมีการปล่อยน้ำเพิ่มสูงขึ้นทำให้ประชาชนต่างหวั่นวิตกเร่งนำเรือที่มีอยู่เข้าซ่อมแซมเป็นจำนวนมากจนช่างซ่อมแซมไม่ทัน ที่บ้านสำเริงการช่างบ้านเลขที่ 9/2 หมู่ที่ 4 ตำบลโผงเพงอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองผู้สื่อข่าวได้พบกับนายสำเริงสินชวาอายุ 67 ปีราชการเกษียณที่มีอาชีพเสริมเป็นช่างไม้รับซ่อมแซมและปลูกบ้านไม้เฟอร์นิเจอร์งานไม้ทั่วไปและมีความรู้ความชำนาญเกี่ยวกับการต่อเรือและซ่อมแซมถือว่าเป็นช่างมือหนึ่งในจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าช่วงนี้มีชาวบ้านไม่ว่าจะในพื้นที่จังหวัดอ่างทองหรือพื้นที่ใกล้เคียงเช่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปทุมธานีต่างแห่การนำเรือมาซ่อมแซมมีทั้งซ่อมแซมในส่วนที่ผุเข้าไม้ใหม่ยาเรือเป็นจำนวนมากและต่างเร่งงานเพราะกลัวว่าจะไม่ทันน้ำมาตนเองเร่งทำให้ลูกค้าเพราะเรือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่ต้องใช้สอยยามสัญจรเมื่อเกิดวิกฤตน้ำท่วม สถานการณ์น้ำในคลองโผงเพงวันนี้เพิ่มสูงขึ้น 5 เซนติเมตร ประชาชนได้รับความเดือดร้อนเพิ่มขึ้น 3 ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น 249 ครัวเรือน และในวันนี้ทางอบต.โผงเพงได้จัดเตรียมตั้งเต็นท์บริเวณไหล่ทาง เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่รับความเดือดร้อน เรื่องที่พักอาศัย พร้อมสุขาเคลื่อนที่ โดยล่าสุดมีผู้แจ้งความเดือดร้อนขอเต็นท์จำนวน 15 ราย สถานการณ์น้ำท่วมนอกจากจะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ล่าสุดชาวบ้านที่เลี้ยงวัวพันธุ์หวั่นน้ำพังเตรียมขนย้ายหญ้าที่ใช้เป็นอาหารเริ่มขาดแคลน ชาวบ้านที่มีอาชีพเลี้ยงวัวเริ่มได้รับผลกระทบเตรียมขนย้าย ถ้าหากน้ำทะลักเข้าท่วมหญ้าที่ปลูกไว้เป็นอาหารวัวเริ่มหายากต้องเตรียมจัดหาแหล่งเก็บเพื่อสำรองไว้ใช้ นายธงชัยหากุหลาบอายุ 67 ปี อยู่บ้านเลขที่ 5/6 ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง เกษตรกรที่เลี้ยงวัวซึ่งเป็นวัวพันธุ์อินดูบาซิน ในเขตพื้นที่ตำบลโผงเพง ที่มีชาวบ้านประกอบอาชีพเลี้ยงวัวพันธุ์กว่า 10 ครัวเรือน ขณะนี้ได้เตรียมความพร้อมขนย้ายวัว ถ้าเกิดเหตุการณ์น้ำทะลักเข้าท่วมพื้นที่ที่ใช้เลี้ยงวัว เป็นที่รุ่ม และอยู่ห่างจากคลองโผงเพงประมาณ 20 เมตรตอนนี้ทางอบต.ได้นำดินมาเสริมเป็นแนวเขื่อนป้องกันน้ำทะลักเข้าท่วม แต่ถ้ายังคงมีปริมาณน้ำฝนตกชุก และทางเขื่อนเจ้าพระยาปล่อยน้ำในปริมาณที่เพิ่มขึ้น น้ำคงทะลักเข้าท่วมอย่างแน่นอน ตนคงต้องรอให้เข้าท่วมก่อนถึงจะขนย้าย เพราะถ้าขนย้ายตอนนี้ต้องไปนอนเฝ้า เสี่ยงต่อการสูญหาย เนื่องจากราคาวัวพันธุ์ค่อนข้างสูง แต่เบื้องต้นได้เตรียมสถานที่บนเนินสูงที่ได้เตรียมไว้แล้ว กังวลแต่หญ้าที่ปลูกไว้สำหรับเป็นอาหารให้วัวประมาณ 9 ไร่ ต้องเน่าเสีย ถูกน้ำท่วมขัง ทำให้ขาดแคลน และคงต้องไปหาเก็บเกี่ยวในพื้นที่อื่น ซึ่งตอนนี้เริ่มหายากเพราะประสบปัญหาน้ำท่วมขัง ถ้าหาไม่ได้คงต้องตระเวนขอซื้อจากที่อื่น ซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านจังหวัดอ่างทองเพิ่มปริมาณขึ้น ส่งผลปลานานาชนิดที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ หลงน้ำไปหากินห่างไกลแพลดจำนวนลง ด้านสถานการณ์แม่น้ำเจ้าพระยาที่ไหลผ่านจังหวัดอ่างทองเริ่มเพิ่มปริมาณขึ้น ส่งผลกระทบต่อแพปลาวัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ที่มีปลานานาชนิดอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ตามธรรมชาติกลางแม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณหน้าแพปลาหลงกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและแรงเพิ่มปริมาณขึ้นไปหลบซ่อนตัวหากินห่างไกลแพปลาเขตอภัยทานหว่านออกเป็นติดตะข่ายและเบ็ดของชาวบ้านที่หาปลาในช่วงน้ำหลากล่าสุดที่สถานีวัดน้ำชลมาศ C7A บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง น้ำไหลผ่าน 1,905 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีระดับน้ำอยู่ที่ 7 เมตร 33 เซนติเมตรจากระดับตลิ่ง 9 เมตร 32 เซนติเมตรจังหวัดอ่างทองมีผู้ประสบภัยน้ำท่วมจำนวน 3 อำเภอ 10 ตำบล 30 หมู่บ้าน 583 ครัวเรือน ลมพายุที่พัดกระหน่ำตกกระจายทั่วพื้นที่จังหวัดอ่างทองในเขตเทศบาลเมืองตกหนักน้ำท่วมขัง เวลาประมาณ 21:30 น.ของวันที่ 28 กันยายน ในเขตพื้นที่จังหวัดอ่างทองเกิดลมพายุฝนตกกระหน่ำและกระจายทั่วพื้นที่เกือบทุกอำเภอโดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดอ่างทองบริเวณแหล่งเศรษฐกิจกลางตัวเมืองเกิดลมฝนกันโชกแรงและฝนตกหนักกว่า 1 ชั่วโมงการระบายน้ำไม่ทันมีน้ำท่วมขังขึ้นขอบทางเดินบางจุดสูงกว่า 1 ฟุตทางเทศบาลเมืองอ่างทองร่วมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาปอเต็กตึงเร่งกำจัดเศษขยะที่ขวางทางเดินน้ำตามท่อระบายน้ำณจุดต่างๆภายในเขตเทศบาลเพื่ออำนวยความสะดวกกับรถยนต์ที่สัญจรไปมา ไปติดตามราคาเนื้อหมูและผักตลาดเกษตรสุวพันธ์ประจำวันที่ 29 กันยายน 2559 กันครับ หมูเนื้อแดงราคากิโลกรัมละ 100 บาท ไก่บ้านราคากิโลกรัมละ 85 บาท ไข่ไก่เบอร์ 0 แผงละ 85 บาท เบอร์ 1 แผงละ 78 บาท ปลานิลราคากิโลกรัมละ 45 บาท คะน้าต้นราคากิโลกรัมละ 50 บาท แตงกวาราคากิโลกรัมละ 25 บาท ผักชีราคากิโลกรัมละ 60 บาท และมะนาวเบอร์กลาง 100 ผลต่อ 180 บาท บริษัทอ่างทองเคเบิลเน็ตเริ่มให้บริการ high speed อินเทอร์เน็ตและเคเบิลทีวีผ่านสายใยแก้วนำแสงของแท้เข้าถึงบ้านท่านแล้ววันนี้กับราคาสุดคุ้มเคเบิลทีวี 90 ช่องรายการบวกเน็ต 20/7 เมกะไบต์เพียงเดือนละ 690 บาท ทดลองใช้ฟรีไม่มีเงื่อนไขติดต่อที่เบอร์ 0818345701 035625485 คุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้นะครับในเวลา 9 นาฬิกา 14 นาฬิกา 1 ทุ่มเที่ยงคืนและตี 4 อีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง www.facebook.com/actvnews สำหรับการรายงานข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ผมอนันต์ เอี้ยวสุวรรณและทีมข่าว ACTV News ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ